ว้าว ดูสิครับเพื่อนๆ เราอยู่กับอะไรเจ้าสุนัขนั่นเอง สุนัข นี่สุนัขตำรวจ Police Dog นี่ใส่หางเข้าไปครับ อ๋อ นี่ เออ มีเสียงร้องด้วย อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าสุนัขตำรวจ ต่อไปเป็นเจ้า ฟรอก มีไฟด้วย ต่อไปเป็นเจ้าสุนัขพอเพโท อันนี้ตัวละแปดสิบบาท แล้วก็สไปเดอร์ แล้วก็นี่ครับ คิงคองกับสิงโต นี่ไดโนเสาร์ อ่ะ ก็นี่ ไดโนเสาร์คอยาว โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย